ออนเล่าให้ฟังว่า คุณแม่นะคะ คุณแม่เป็นไตถึงขั้นหมอนัดไปฟอก คือแม่เขาว่าเป็นไตนะคะได้แม่น่ะเป็นไตนะคะ แล้วก็นัดหมอนัดฟอกไต ออนบอกว่า โอ๊ยถ้าจะให้ออนช่วยอ่ะ คือไม่ต้องฟอกออนมีของดีอะไรประมาณนี้ ทีนี้พี่บุตรอะค่ะซื้อชาไป 1,000 กล่อง ทุกคนดูใจพี่บุตรซื้อชาไป 1,000 กล่อง เพื่อที่จะไปให้แม่ให้พ่อให้พี่ให้น้องได้กิน ไม่ได้เอาไปขายนะคะพี่บุตรไม่ได้สั่งชา1,000 กล่องไปขายนะคะ พี่บุตรอะค่ะสั่งชาไป 1,000 กล่อง เอาไปไว้ให้พ่อแม่ให้ญาติได้กินนะคะ แล้วออนอะก็บอกให้แม่กินนะคะพอแม่หมอนัดแล้วนะหมอนัดให้ไปฟอกไตนะคะ อันนี้เขาเล่าจากปากเขาเมื่อกี้นี้นะทุกคนเขาเล่าเองเลยนะทีนี้ปรากฏว่า ออนบอกว่า ตอนนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องฟอกไตแล้ว แม่ของบุตรเป็นเบาหวานมานานมากค่ะแม่ดื่มชามาปีกว่าๆตอนนี้ไม่มีเบาหวานแล้วค่ะกรี๊ดนี่ค่ะพี่บุตรนะคะพี่บุตรพี่สาวของออนที่กูเล่าให้ฟังนะคะ ที่กูเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้ดีใจกับแม่ของพี่บุตรด้วยนะคะ ที่ตอนนี้ค่าไตปกติแล้วไม่ต้องฟอกไตและค่าไตปกติเบาหวานปกติ นะคะ